จากชื่อคลิปนารวม นารวมคืออะไร มันเป็นการทำนา แต่รวม ทุกคนร่วมใจเป็นหนึ่ง เพราะผลผลิตของคุณคือผลผลิตของพวกเรา ซึ่งผมไม่รู้อะไรไปมากกว่านี้เพราะผมพูดภาษาคอมมิวนิสต์ไม่เป็น ถ้าอยากได้แบบละเอียดแนะนำให้คุณลองไปถามเดิฟ แต่คุณไม่ได้กดเข้ามาในคลิปนี้เพื่อฟังเรื่องการเมือง แต่มาฟังว่าเกิดอะไรขึ้นใน Blue Archive Event ล่าสุดที่ผมลงแสนล่าช้า ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะจบไปแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา อย่างน้อยๆก็สำหรับผม กับอีเวนท์ที่จะมี setting อยู่ที่โรงเรียนซานไฮจิง และเกี่ยวข้องกับโรงเรียนเลดวินเทอร์ เพราะมีใครจะเหมาะเป็นเพื่อนกันไปมากกว่าเหล่ามิตรสหายนารวมจีนและรัสเซีย ซึ่งแม้ในเกมจะดูเป็นแค่เด็กนักเรียนเบียวเจ็กกับเบียววอดก้า แต่ความสัมพันธ์ของสองโรงเรียนนี้ก็ยังแน่นแฟ้น และผมจะสรุปเรื่องราวของอีเวนต์นี้ให้ฟังแบบสั้นๆ ที่กว่าจะรู้ตัวอีกทีบทมันก็ยาวซะแล้ว แต่ไม่เป็นไร ผมยินดีสละเวลาเล่นมอนฮันมาเพื่อพวกคุณ ไม่เชื่อลองถามเดิฟ ว่าแต่เดิฟหายไปไหนอีกแล้ว ไม่เป็นไร ตอนนี้เดิฟคงกำลังขาดยา คงต้องปล่อยไปตามธรรมชาติ ระหว่างนั้นขอขอบคุณเหล่าแมวน้ำตัวใหญ่ ที่ช่วยทำให้ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอได้ และเหล่า membership แมวน้ำที่อาศัยอยู่ใต้ท้องเรือทุกคน รวมถึงพวกคุณที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ด้วย ส่วนอาทิตย์หน้าสำหรับ Comic Square ใครที่ไปเดินงานสามารถแวะหิ้วเด็กนักเรียน แมวน้ำและอีแว่นกลับบ้านได้ ก่อนหน้าความสัมพันธ์จะเริ่มต้นขึ้น ความเดิมตอนที่แล้วที่ผมไม่จำเป็นต้องหยิบคลิปเก่ามา run ให้พวกคุณดู เพราะเกมทำไว้ให้แล้ว คุณภาพชีวิตดียันตอนตัดต่อ ในครั้งล่าสุดที่ผมมาเยือนเยาวราช มีเรื่องโสมๆที่ไม่ใช่แสงโสมเกิดขึ้น และผมลืมมันไปแล้วเพราะงานเยอะ ซึ่งเหตุการณ์นั้นทำให้เรารู้จักกับคิซากิ ประมุขแห่งมังกรดำ เธอเป็นดังประธานนักเรียนของซานไฮจิง ผู้นำแห่งเขตการปกครองที่เต็มไปด้วยเหล่านักเรียนที่อินในความเป็นเจ๊กจนทำทุกอย่างเหมือนอยู่ภายใต้การปกครองของประธานหน้าตาใจดี ที่มีความสามารถพิเศษในการลดประชากรในชาติ แต่นั่นก็เป็นเรื่องในชีวิตจริง เราจะไม่เอามาปนกับโลกของเกม ยังก่อน โดยผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนั้น คืออดีตนักเรียนของซานไฮจิง ที่โดนขับไล่ออกจากสถาบันวิจัยอู่ฮั่น ชินทานิ ไข่หนึ่งใน7อาชญากรที่ยังไม่ต่อแถวมาเล่นครู อย่างน้อยก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ แต่คุณผู้หญิง คุณลืมปิดหน้าต่างเพื่อไม่ให้ยุงเข้า เดี๋ยวผมปิดให้ ตอนนี้เรามาดูชีวิตประจำวันของผู้นำเผด็จการเชลิโน เลขาธิการแห่งโรงเรียนเลดวินเทอร์ ซึ่งตอนนี้เธอก็นอนไร้ประโยชน์กินภาษีประชาชนเหมือนกับทุกๆวัน แต่เหมือนว่าเธอจะขาดอะไรไป ยอดเยี่ยม และชีวิตประจำวันสุดสุขสบายในแดนกันดารของเธอก็ถูกขัดจังหวะโดยโทโมเอะสมาชิกสำนักเลขาธิการ ผู้คลั่งไคล้ในเด็กหนวดที่ไม่ได้หมายถึงคนแก่อย่างพวกคุณบางคน เพราะไม่มีใครจะรักคุณเท่าแม่ของคุณแล้ว และโทโมเอะนำข่าวมาแจ้งให้กับเชลิโน นี่เป็นโอกาสดีที่พวกเธอได้รับคำเชิญให้เดินทางจากพัทยาไปแลกเปลี่ยนที่เยาวราช ซึ่งที่นั่นก็มีทั้งสถานที่เที่ยวและของกินมากมาย ฉลาดมากเลยเชลิโน ฉลาดรอบรู้สมเป็นผู้นำจริงๆ ในชีวิตจริงเราคงหาผู้นำฉลาดแบบนี้ไม่ได้ จันฉายวายฝัน และวายที่ว่าหมายถึงยูริณเยาวราชผม Hererm คุณครูที่แสนดีไม่ใส่หน้ากากแบทแมนเต้นได้ถูกเรียกตัวมายังซานไห่จิงสถานที่ที่ทำให้ผมนึกถึงการเดินทางไปบ้านอาม่าซึ่งคิซากิได้มีข้อเรียกร้องที่จะแจ้งต่อครูเพราะเนื่องจากจะมีการจัดงานแลกเปลี่ยนกับเรดวินเทอร์เร็วๆนี้แต่ทว่าเหล่าสมาชิกมังกรดำดูจะสับสนและไม่ค่อยพอใจที่จะมีการเชิญคนนอกเข้ามานักซึ่งนั่นไม่สำคัญเท่าไหร่เพราะทุกคนเป็นเด็กดีที่จะไม่แว้งกัดเราในภายหลังอย่างแน่นอนดังนั้นตอนนี้คิซากิจึงชวนผมไปคุยต่อในห้องของเธอใช่ครับคุณฟังไม่ผิดซึ่งนั่นอันตรายจะปล่อยให้คุณครูสุดหล่อแสนบอบบางอันเป็นที่รักของสังคมอย่างผมไปอยู่กับผู้หญิง2ต่อ2ในห้องของเธอได้ยังไงกันแน่นอนว่าทุกคนก็ตกใจเพิ่งเริ่มอีเวนต์มาก็จะพาเข้าห้องกันแล้วอันตรายจริงๆเด็กสมัยนี้และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในห้องของคิซากิที่ทั้งห้องของเธอนั้นใหญ่กว่าบ้านของผมทั้งหลังและสิ่งแรกที่ครูมีวุฒิภาวะอย่างผมต้องทำก็คือสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อรับออกซิเจนอันบริสุทธิ์จากห้องของเด็กสาวผมขอขอบคุณกลับมาก่อนคิซากิต้องการให้ผมช่วยเพราะซานไห่จิงแทบไม่เคยมีการแลกเปลี่ยนกับโรงเรียนภายนอกมาก่อนเพราะที่นี่ไม่ต้องการให้ประวัติศาสตร์และประเพณีของซานไห่จิงถูกล่วงล้ำถึงแม้ว่าเธอจะคิดว่าขนบธรรมเนียมอันดีงามนั้นควรค่าแก่การรักษาแต่เราก็ไม่สามารถรักษาทุกอย่างให้เป็นเหมือนเดิมได้เพราะใช่แล้วเราไม่ควรให้ขนบธรรมเนียมมาขัดขวางการเดินไปข้างหน้ามนุษยชาติเดินต่อไปได้ด้วยการพัฒนาสิ่งต่างๆไปเรื่อยๆประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเป็นสิ่งควรค่าแก่การอนุรักษ์และศึกษาแต่อย่าให้มันมาดึงขาไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้าเอาละเพื่อไม่ให้ผมหล่อไปกว่านี้ตอนนี้ถึงไหนกันแล้วซึ่งทั้งหมดนั้นคิซากิไม่สามารถพูดออกมาให้คนอื่นฟังได้เพราะที่ซานไห่จิงขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมเปรียบดังดวงใจและเธอเป็นผู้นำดังนั้นเธอจึงได้แต่ทำงานอยู่เบื้องหลังเธอเป็นคนที่มีความคิดเกินเด็กมากขนาดตัวไม่ใช่ปัญหาจริงๆอีกทั้งคิซากิได้เชิญเรดวินเทอร์มาที่นี่ด้วยนามของเธอเองไม่ใช่องค์กรเพื่อให้มังกรดำได้รับประสบการณ์เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนแบกภาระหนักอึ้งจนตัวเหลือแค่นี้น่าสงสารจริงๆถึงเธอจะไม่มีอะไรให้บีบแต่ผมต้องการบอนนี่มาบีบและแล้วคณะเดินทางวัยรุ่นพัทยาผมหมายถึงเรดวินเทอร์ได้แก่เชลิโนโทโมเอะและมารีนะก็มาถึงเยาวราชที่ที่เต็มไปด้วยสาวหมวยบ้างก็ขายซาลาเปาบ้างก็ขายขนมจีบแต่จะมีอะไรอร่อยไปกว่าไอติมขายชาติกันซึ่งคิซากิก็สั่งให้สมาชิกมังกรดำออกไปต้อนรับเหล่าบุคคลสำคัญทั้ง3จากเรดวินเทอร์โดยการต้อนรับแบบซานไห่จิง ทั้ง3โดนจับมารีดข้อมูลสมแล้วที่เป็นซานไห่จิงผมในฐานะครูปลอมจะไม่ปล่อยให้นักเรียนทำอะไรแบบนี้จึงรีบวิ่งกลับไปบอกคิซากิว่าเกิดอะไรขึ้นว่าแต่ทำไมไม่ใช้โทรศัพท์ล่ะครูคิซากิได้แก้ไขคำสั่งให้ปฏิบัติกับแขกให้เหมือนคนสำคัญและนั่นคือการจับเข้าคุก คนสำคัญแบบใดผู้คุมได้ทำการทรมานเหล่าผู้มาเยือนทั้ง3ด้วยการขู่ว่าจะแย่งหน่อไม้ที่หลินปิงกำลังกินอย่างมีความสุขไปทิ้งอย่าทำหลินปิงสิอย่างนี้ทุกเช้าผมจะมีอะไรดูก่อนไปโรงเรียน ถ้าอะไรนะนั่นผ่านไป10 กว่าปีแล้วเหรอบ้าน่าเวลาผ่านไปไวจริงๆ ผมที่รู้เรื่องก็รีบวิ่งกลับไปหาคิซากิอีกครั้งและใช่ทำไมไม่ใช้มือถือโทรไปวะแต่ผมเป็นใครจะไปเข้าใจการวิ่งไปบอกเองอาจจำเป็นต่อเนื้อเรื่องทันทีที่คิซากิรู้เรื่องก็แทบเข่าทรุดแต่ไม่เป็นไรผมมีเสียงเพียวอิ๋วเธอจึงกลับมาได้คิซากิได้สั่งให้นำตัวพวกมังกรดำไปทำนารวม ล้อเล่นเธอสั่งให้ทุกคนปฏิบัติกับผู้มาเยือนจากเรดวินเทอร์ให้เหมือนกับปฏิบัติต่อประมุขมังกรดำคิซากิสงสัยว่าคำสั่งของเธอไม่ชัดเจนเหรอแต่เปล่าด้วยความเบียว J3K ของนักเรียนที่นี่พวกเธอพร้อมที่จะกลายร่างเป็นเหล่าวูเหมาที่เราเห็นในอินเทอร์เน็ตตลอดเวลาอันเป็น
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的设置。
perk พื้นฐานติดตัวแต่กำเนิดของเหล่าลูกจีนรักชาติ
主演钱德勒、罗。
หลังจากนั้นเหล่าวัยรุ่นพัทยาทั้ง3ก็ได้ปรากฏตัวพร้อมชุดกี่เผาสวัสดีครับนั่นใครนั่นในชุดดูอเนกประสงค์แต่พอมีสาวสวยโผล่มาถึงแม้ผมจะไม่ชอบชุดกี่เผาแต่ผมก็ชมมันเพราะว่าผมเป็นคนปากหวานจะหวานขนาดไหนลองดูกันได้และขาดไม่ได้ก็คือโลลิสตาลินของพวกเราเอ๊ะหนวดไปไหน โอเคค่อยดีหน่อยเชลิโน่กล่าวทักทายคิซากิด้วยความสำรวมเชลิโน่สำรวมเป็นไปได้ยังไงกันโลกแตกเลยได้ไหม และแล้วความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างพัทยาเยาวราชก็ได้เริ่มต้นขึ้นจนกลายเป็นความสัมพันธ์ซีโนโซเวียตแต่ไม่ต้องห่วงเขาดีกันไม่นานต่อมาคิซากิได้พาเหล่าคณะทูตจากสหภาพมาดูงิ้ว ซึ่งสถานที่มันช่างคุ้นเคยจริงๆผมรู้จักที่นี่ที่นี่คือพักฮอนบัน ซึ่งงิ้วคืออะไรพวกคุณถามถ้าให้พูดง่ายๆมันก็คือลิเกเจกตอนนี้ก็ได้เวลาดูงิ้วที่ผมเองก็อยากรู้ว่าทำไมยายผมถึงชอบดูมันนักหนา โอเคตอนนี้ผมรู้แล้วและผมก็คิดเหมือนกันว่างิ้วนั้นมันดีจริงๆช้าก่อนนั่นมันไทย24เจียงไคเชกนั่นมันไทย38อลิสกะและถึงแม้ว่าผมจะไม่เข้าใจงิ้วแต่ดูเหมือนเชลิโน่จะอินมากไม่แปลกใจเลยสมแล้วที่เป็นผู้นำผู้นำต้องฉลาดแบบนี้สิด้วยความติดใจเชลิโน่ได้พบกับนักแสดงงิ้วซึ่งเธอคือคังุยะแหมช่างเป็นอีเวนท์ที่อุดมสมบูรณ์จริงๆการพูดคุยเป็นไปได้อย่างเพลิดเพลินจนลืมไปเลยว่าผมก็อยู่ตรงนี้ด้วยแต่ไม่ต้องห่วงถ้าเป็นโอกาสอื่นโทโมเอะคงจะได้สนุกกับเราด้วยวิธีการที่ต่างออกไปแล้วแบบไหนนะครับคุณผู้หญิงคิซากิได้สั่งให้มีนาคุ้มกันผมและวัยรุ่นพัทยาแต่เธอจะไม่ออกไปเที่ยวด้วยกันทว่าเหมือนคังุยะจะเก็บซ่อนบางอย่างไว้ในใจตอนนี้เหล่านักเรียนได้มาที่ย่านการค้าเทพเต่าดำเพื่อกินอาหารรสเยี่ยมซึ่งมันก็มีปริมาณมากพอจะเลี้ยงคนทั้งทวีปแอฟริกาแต่เชลิโน่ก็กินเยอะขนาดนี้ไม่ไหวอย่าเป็นอย่างนั้นสิเชลิโน่เดี๋ยวไม่โตนะทั้งร่างกายและสมองสวัสดีบจิจัง บจิ The Getter Robo นี่คือรูมิประธานย่านการค้าเทพเต่าดำแต่เนื่องจากตำแหน่งมีทั้งประธานทั้งประมุขทำให้มารีนะต้องใช้สมองเยอะเกินไปไม่เป็นไรนะมารีนะไม่จำเป็นต้องใช้สมองหรอกมันอาจจะยากเกินไป หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปที่ฝ่ายสนับสนุนด้านวินัยสวนต้นบวย หรือก็คือโรงงานล้างสมองเด็ก แต่ไม่ต้องห่วงที่นี่ Blue Archive ไม่มีการพาเด็กไปทำงานในโรงงานแบบชีวิตจริงหรอก ใช่ไหม ซึ่งที่นี่ก็เป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์จริงๆ ไม่เหมือนกับยุคบรรพบุรุษของเราที่ต้องขึ้นเรือหนีความแห้งแล้งออกมา และนี่โคโคน่า โคโคนัทใจเย็นก่อนนะพวกคุณ เธอเป็นเด็กประถมย้ายผมต้องยืม common sense มาใช้งาน แต่ดูเหมือนว่านักเรียนซานไฮจิงที่เห็นนักเรียนเลดวินเทอร์ไปเที่ยวชมที่ต่างๆ ดูจะไม่พอใจ เพราะเหมือนสถานที่สำคัญต่างๆ ถูกล่วงล้ำ ผมระวังว่านักท่องเที่ยวจีนหลายคนจะคิดแบบนี้กันบ้าง จะว่าไปเผ่าอารุสองคนมาอยู่ด้วยกันแบบนี้ ผมเลยอยากเห็นตอนทุกคนในเผ่ามารวมกันให้ครบจริง ๆ แต่ไม่ว่าพวกเธอจะไปที่ไหน นักเรียนคนอื่นของซานไฮจิงก็ดูจะไม่พอใจ และน้อยใจเพราะพวกเธอเป็นเพียงคนตัวเล็กไม่มีสิทธิ์มีเสียง ถ้าพูดมากอาจไปโผล่ค่ายอุยกูร์หลังจากนั้นก็หมดวัน ทุกคนแยกย้ายกันพักผ่อน แต่หน้าที่แห่งนี้มีผมกับโทโมเอะเพียงกันและกัน และมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ยังไงกัน มันก็ต้องมีอยู่แล้ว ผมกับโทโมเอะจึงได้เริ่ม พูดคุยกัน เราได้พูดคุยกับโทโมเอะหลายเรื่อง แต่ด้วยความรู้สึกและความช่างสังเกตของเธอทำให้รู้สึกได้ว่ามันมีหลายอย่างแปลกๆ ทั้งการที่คิซากิไม่ได้พาพวกเธอไปเที่ยวชมซานไฮจิงด้วยตัวเอง ทั้งๆที่เป็นคนเชิญพวกเธอมาจากนิวรัสเซีย ผมหมายถึงพัทยา ผมหมายถึงเลดวินเทอร์ ความสัมพันธ์ทางการเมืองช่างซับซ้อน และบรรยากาศก็เหมือนกับว่าจะมีการปฏิวัติ ถึงเวลานั้นของปีแล้วสินะ ขณะเดียวกันคังุยะก็ได้ออกมายังที่เปี่ยวตามลำพัง และได้พบกับไข่ ใช่ไข่ ผมหมายถึงไข่ไม่ได้หมายถึงไข่ ช่างมันเถอะ ซึ่งการพูดคุยกันของคนใจใหญ่ที่เหมือนมีภูผาทั้งสี่ชนเข้าด้วยกัน และผมขอถามอีกครั้ง ไม่ทราบว่าเป็นพี่สาวของคายโกะหรือเปล่า เพื่อนของผมที่ชื่อว่าเดอฝากถามมา และมันจำเป็นต่อเนื้อเรื่องมาก ใครเป็นนักเรียนที่ถูกไล่ออกและขับไล่ออกจากซานไฮจิง เธอได้พูดถึงเหตุการณ์ที่เลดวินเทอร์มาเยือนเยาวราช ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และคังุยะที่ถึงจะภักดีต่อประมุขแต่ก็เลือกที่จะเดินทางออกมาที่นี่และได้เจอกับไข่ แล้วไข่ล่ะ ซึ่งคังุยะเป็นสายอนุรักษ์ที่ต้องการยึดมั่นในทุกอย่างที่เป็นมาตลอดของซานไฮจิง เพราะเธอนั้นเข้าใจประเพณีอย่างถ่องแท้ แต่ก็ยังมีทั้งพวกลูมิ แล้วยังมีการเชิญครูและพวกเลดวินเทอร์มาอีก ไข่จึงแนะนำให้เธอลองทำสิ่งนั้นสิ คิดบทการแสดงงิ้วชุดใหม่ยังไงล่ะ และมันก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการปกป้องประเพณีของซานไฮจิง เพราะมีเพียงชมรมแสดงงิ้วเท่านั้นที่เข้าใจถึงประเพณีของซานไฮจิง และแล้วคังุยะก็แยกตัวกลับไปที่เยาวราช แต่มีอาหมวยได้ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าไข่ ซึ่งเธอแอบฟังอยู่ตลอดและสงสัยว่าสิ่งที่ไข่ต้องการนั้นคืออะไร ซึ่งเธอต้องการเชื้อไฟ แต่ผมไม่มีให้ มีแต่เชื้ออย่างอื่น ส่วนอาหมวยก็ได้เปิดเผยว่าเธอนั้นต้องการหัวหน้าที่แท้จริงของชมรมวิจัยศาสตร์การปรุงยา วันต่อมาที่ป่าไผ่แสนเขียวขจีและดูสงบสุข และดีจังเลยที่คราวนี้คิซากิออกมาเดินชมกับทุกคนด้วย ซึ่งแน่นอนว่าการเสียมารยาทจากการที่เป็นคนชวนทุกคนมาที่นี่ แต่ไม่ได้ออกมาพาไปไหนมาไหนด้วยตัวเองทำให้คิซากิต้องขอโทษ แต่ไม่เป็นไรเชลิโน่นั้นเป็นเผด็จการที่ใจกว้าง หรือจริงๆอาจจะแค่ไม่มีอะไรในหัวนั้นเลยก็เป็นได้ และสาเหตุที่เธอพาทุกคนมาที่ป่าไผ่ก็เพื่อจะให้ทุกคนได้ชมกับสิ่งที่จำเป็นต่อเนื้อเรื่อง และมีผลต่ออนาคตอย่างมากคีโวทอสทั้งแผ่นดินจะขึ้นอยู่กับมัน แม่ของคุณจะไม่ปลอดภัยถ้าไม่ได้เห็นสิ่งนี้ มันคือแพนด้าที่ไม่มีกังฟู โพที่ไม่มีก๋วยเตี๋ยวคิซากิจึงสั่งให้มินะพาทุกคนไปดูหมี
ก๋วยเตี๋ยว
เป็นหมีเล็กๆหมีไซส์กำลังพอดีหมีมีขน และเป็นหมีที่น่ารักน่าหยิก มันคงจะดีไม่ใช่น้อย ถ้ามันไม่ได้กำลังจะสูญพันธุ์ หรือคุณแน่ใจได้ยังไงว่านี่มันแพนด้าจริง แต่แล้วคิซากิก็เกิดอาการเป็นไมเกรนกระทันหัน อาจเพราะต้องอยู่กับพวกเบียวคอมมิวนิสต์โซเวียต แต่ไม่ต้องห่วง ผมเป็นคนเดียวที่เห็นเหตุการณ์ เพราะทุกคนกำลังใจจดใจจ่อกับแพนด้า คิซากิให้เราเรียกซายะมาจากศูนย์วิจัยไวรัสอูฮั่น และเธอก็นึกขึ้นมาได้ว่า ยาที่ซายะทำมาให้นั้น เธอจะต้องกินทุกวัน แต่วันนี้เธอก็กินมาแล้วทำไมกัน นี่มันการลอบสังหารทางการเมืองชัดๆ ตอนนี้คิซากิตื่นขึ้นมาในห้องของตัวเอง โดยมีผมชายชาตรีที่อยู่ในห้องของนักเรียนสาวเพียงลำพัง เมื่อตื่นแล้วก็ต้องเปิดไฟ แต่ทันทีที่เปิดไฟ เธอก็วิ้งเหมือนโดนระเบิดแฟลช เธอได้เริ่มเปิดใจคุยกับผมถึงเรื่องราวต่างๆ ทั้งเรื่องร่างกายของเธอ ที่ผมไม่ได้หมายถึงว่าทำไมเธอโตได้แค่นี้ แต่หมายถึงสภาพร่างกายที่อ่อนแอ จนเคลื่อนที่ได้จำกัดในแต่ละวัน โดยเรื่องนี้นอกจากซายะก็ไม่มีใครรู้ และเธอก็เพิ่งจะมาเป็นหลังจากขึ้นมาเป็นประมุข และใช่ผมย่อบทสนทนาลงเยอะ เพื่อที่ผมจะได้เขียนบทให้เสร็จ แล้วรีบไปล่าแย้กับเดิฟที่ส่งรูปนี้ให้ผม และผมคิดว่ามันจำเป็นต่อเนื้อเรื่องพอที่จะพา 1070 ของผมไปเดินเล่น โดยเธอต้องการแสดงภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งและสมบูรณ์แบบอยู่เสมอเพื่อเป็นผู้นำ และเธอยังคิดมากเรื่องที่สมาชิกมังกรดำจับเรดวินเทอร์ไปเข้าคุก ว่ามันอาจจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนได้ แต่ไม่ต้องกังวลไป ผมมีหลายอย่างให้เบมจนเลือกไม่ถูกเลย แต่แล้วคิซากิก็เอาหน้าผากมาชนหน้าอกครูที่นุ่มนวลจากกล้ามหน้าอก ว่าแต่ทำไมบรรยากาศมันโรแมนติกแบบนี้ ผมก็ทำการลูบท้ายทอยของเธอเบาๆ แต่ผมก็ต้องบอกว่าเสียใจด้วย เพราะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เฉพาะในเกม ชีวิตจริงอาจต้องลูบหัวตัวเองกันไปก่อน แล้วซายะก็เดินทางจากอู่ฮั่นมาถึงด้วยความเร็วพอๆกับตอนโควิดระบาด พร้อมเช็คอาการแล้วบอกว่ามีการสับเปลี่ยนยาระหว่างขนส่ง มีคนในต้องการประทุษร้ายกับท่านประมุข พระเจ้าการเมืองดูเดือด นี่ขนาดแค่เด็กนักเรียนนะเนี่ย ในขณะนั้นเองจู่ๆก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามา เอาก็มีโทรศัพท์นี่ แล้วทำไมครูไม่โทรไปเวลาเกิดเรื่องก่อนหน้าวะ คังุยะได้โทรมาเพื่อบอกว่าตนได้คิดบทงิ้วขึ้นมาใหม่ และอยากจะเชิญทุกคนไปรับชม วันต่อมาได้เวลาไปรับชมงิ้วจากคังุยะ เพื่อสานสัมพันธไมตรีเรดวินเทอร์ซานไฮจิง แต่ทว่าบทงิ้วเหมือนจะเป็นการตำหนิคิซากิ และระบายสิ่งที่อยู่ในใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมด รวมถึงการแลกเปลี่ยนระหว่างโรงเรียนครั้งนี้ด้วย สร้างความสับสนให้กับมังกรดำที่ดูงิ้วเป็น ส่วนผมที่ดูงิ้วไม่เป็น ดูแต่คนแสดงงิ้ว ให้สมกับเป็นผู้ชมที่ดี ผมจึงตั้งใจดูงิ้วต่อไปอย่างใจจดใจจ่อ ตอนนี้ทุกคนเริ่มจะรู้สึกไม่ดีแล้ว นี่มันจะเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าคุณรู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้น การปฏิวัติได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และอำนาจของพวกตะวันตกจะต้องออกไปจากแผ่นดินจีน เชื่อผมครับ พวกฝรั่งมันชั่วทุกคน ผมดูหนังรักชาติจีนทุกเรื่องมา หวังอี้ปอเล่นดีมาก ขนาดผมไม่ดูสักเรื่อง ผมก็คิดว่าดี คังุยะประท้วงความไม่พอใจในทิศทางการเปลี่ยนแปลงของซานไฮจิง และเจตนาของเธอไม่ใช่การก่อกบฏเพื่อที่จะล้มล้างอำนาจการปกครอง แต่เป็นคนที่จะแสดงความภักดี กล่าวโดย ทุกการรัฐประหาร แต่ไม่ต้องห่วงถึงเหล่านักเรียนอาจจะเป็นสลิ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลง แต่มีนะก็พร้อมที่จะพลีกายถวายให้ท่านประมุข แต่เธอจะไม่ได้ยืนเพียงลำพัง เมื่อเผ่าอารุมีภัย เผ่าอารุใกล้เคียงจะตอบรับ มารีนะและมีนะร่วมกันต่อสู้หลังชนหลัง และมารีนะก็ได้แสดงความสามารถของเธอที่เด๋อพอๆกับอารุ แต่ทว่ามันไม่เป็นผล ผมครูสุดเท่จึงเอาตัวเข้าไปบังคิซากิไว้ เพราะผมหล่อ แค่นั้นแหละไม่มีเหตุผลอื่น แต่แล้วเชอริโน่ก็ไม่ทนอีกต่อไป แสดงให้เด็กมันดูว่าการต้องรับมือกับการปฏิวัติเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนทุกวันเป็นยังไง และการปฏิวัติก็ยุติลงด้วยไวรัสค้างคาว ชมรมงิ้วจึงถูกส่งไปทำนารวม ได้เวลาต้องจากลากันด้วยดี ถึงแม้จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น แต่ไม่ต้องห่วงไป นารวมแก้ไขได้ทุกปัญหา และจากเหตุการณ์นี้จะเป็นโฆษณาชวนเชื่อชั้นดีให้กับเรดวินเทอร์ และก่อนจากกันทุกคนได้รับ figure กังฟูแพนด้ากลับบ้าน แต่ไคก็ยังมีแผนการบางอย่างอยู่ ทุกอย่างจบลงอย่าง happy ending เดี๋ยวก่อน ปมอะไรมันไม่ได้รับการแก้ไขเลยในอีเวนต์นี้ แถมยังเป็นการมาเที่ยวของคนใหญ่คนโต ชนชั้นทางสังคมนี่มันแย่จริง ๆ พระเจ้าช่วยมีตัวอย่างตอนต่อไปด้วย กลายเป็นว่านี่คือโหมดเนื้อเรื่องของซานไฮจิงอย่างนั้นเหรอ เธอน่าจะเป็นอาชญากรที่ร้ายกาจที่สุดแล้วจริงๆ และแล้วความสัมพันธ์ของเรดวินเทอร์กับซานไฮจิงก็เริ่มต้นขึ้น แต่ความสัมพันธ์ในเขตปกครองช่างซับซ้อน ถึงอย่างนั้นผมก็ต้องเดินไปข้างหน้าต่อ เพราะนี่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ดังนั้น จนกว่าการปฏิวัติครั้งหน้า ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีราตรีสวัสดิ์